เอาละครับท่านผู้ชมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ และตอนนี้คุณอยู่ในรายการ THEGOT ที เอช นะครับอืมและมาอยู่ใน Q and A ซึ่งผมได้โพสต์ไปเมื่อเอ่อยี่สิบสามชั่วโมงที่แล้วนะครับ แล้วมาดูกันก่อนว่าอืมมีคำถามอะไรบ้างอ่ะอืมอ่ะเริ่มจากคำถามแรกเลยละกัน คอมที่ซื้อมาเอ่อเริ่มงบด้วยกี่บาทครับ อันนี้อยากรู้จริงๆ ก็ตอนแรกผมซื้อมา สองพัน บาท มันก็จะยกคอมแล้วก็มีหน้าจอแล้วก็อะไรมาครบเลยนะ แล้วผมก็ค่อยๆอัพเอาเรื่อยๆนะครับ อืม ก็งบประมาณ หกเจ็ดพัน ครับผม อันนี้คือเงินในเอ่อทำไมต้องอยากรู้วะ ฮะ โอเค อยากรู้นะใช่ไหมอืม นี่เลย ผมก็มีไม่เยอะหรอกนะ เงินใน wallet อะเพราะงานมันไม่ค่อยมีอะครับ อืม โอเค
อย่างเหมือนว่ามันลืมอะไร
เอ่ม นี่ครับ ตามนี้นะครับ ยอดเงิน นี่นะ เข้าใจ เออ ไป ไปคำถามต่อไป เอ่อ เมื่อไหร่จะหาเซิร์ฟแนว <laughs> อันนี้ก็ต้องดูอีกที มันไม่มีคนไปจ้างครับ อายุเท่าไหร่ สิบเจ็ด อ่ะ พี่ใส่มะม่วงหน่อย อะไรเนี่ย ใส่อะไร พี่ได้เปิดเซิร์ฟไหมครับไหม อันนี้ก็ไม่ได้เปิดนะครับ ทำไมพี่ต้องหล่อด้วยอ่ะ อืม ก็กูหล่ออยู่แล้วนะ พอดีว่าคนมันหล่อเนาะ ก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ <laughs> ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้เมื่อไหร่จะหาเซิร์ฟแนว roleplay มา อันนี้ก็ต้องอยู่กับคนที่มาจ้างด้วย อ่า จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร เพชรบูรณ์ เอ่อ ยิ้มหน่อย <laughs> สวัสดีอยากออกคลิป โอเค พี่คิดว่าพี่หล่อไหม ก็ต้องหล่ออยู่แล้วอะครับ ผมก็ต้องหลงตัวเองเป็นธรรมดาน้อง เราเล่น <laughs>
อะไรมึงมึงมึงไลฟ์สดอะไร
พี่ชอบโปรโมทเซิร์ฟแนวไหนมากกว่าครับ อืม แนววอซี เอาชีวิตรอดได้ทุกแนว
แนว easy ครับ
พี่แฟนใหม่ไม่มีครับ
เราเราเรามีแฟนครับ
พี่เคยจะเลิกทำ YouTube ป่ะครับ ไม่ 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 ไม่เคย เปิดกล่องไม่ได้ อะไรวะ ทำช่องมานานเท่าไหร่ครับ หนึ่งปีกว่าๆ ประมาณนั้น โอเค โอ้โห สิบเจ็ดคำถามตอบอย่างไว โห โคตรโหดเลย โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน มาสั้นไว้วันเนี้ย จุ๊บๆ ไม่ตัดต่อด้วย